สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพอกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสักมือหนึ่งนะคะ วันนี้เขาก็มาเก็บความทรงจำเนาะ เก็บความทรงจำดีๆก่อนที่คอมมอนเวลจะปิดเนาะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า สัญลักษณ์ของเบอร์มิงแฮมจ้าพี่น้องเขาอยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า นี่แหละครั้งหนึ่งอีกจักอีกจักสิบอีกจัก สิบปีปุ๊ อีกไม่รู้จักอีกกี่ปีจะมีแบบนี้อีกนะพี่น้อง เพราะว่าเขาสิเป็นไปรอบๆรอบๆรอบๆแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนาะ อันนี้คือปีนี้อยู่อันความโชคดีก็คืออยู่ที่เบอร์มิงแฮมเราได้ดูและเราได้เห็นเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นเห็นนำกันเฮาก็เก็บความทรงจำดีๆไว้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่แหละให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าเป็นยังไง มีแต่ความโชคดี มีแต่ความงามๆ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งดอกไม้อีกเทื่อนึง ดอกไม้ทางยางกลับบ้านเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องมาฮอดเมืองนี้เนาะบ่แม่นมนุษย์ทองคำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือนักธุรกิจของใหญ่ของ ครั้งแรกของเบอร์มิงแฮมเลยเนาะ ที่ว่าเขาสั่งมีเขาสั่งเบอร์มิงแฮมเนาะ พี่น้องนี่แหละสามคนนี่แหละเกิดบ่มีสามคนนี่แหละเบอร์มิงแฮมคือสิบ่ได้เจริญรุ่งเรืองปานนี้เนาะนี่คือผู้ชายสามคนนี้คือ เป็นนักธุรกิจใหญ่ นะเป็นนักธุรกิจในสั่ง บำรุงนะสั่งบำรุงเบอร์มิงแฮมนะให้แต่เบอร์มิงแฮมเจริญรุ่งเรืองได้คือเพิ่นนี่แหละเพิ่นเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้เนาะสามคนนี่ ไปไปเดินทางอื่นจ้ะ
There for half an hour and then we'll see if you, see if you feel a little bit hungry.
นี่ alright พ่อใหญ่ส่วนไปเดิมมองกันนะพี่น้องเบิ่งเนาะเห็นตึกนั่นบ่ตึกเก่าๆพี่น้องเห็นตึกเก่าๆบ่ ตึกเก่าๆงามงามนะมีแต่ความมันมีแต่มองงามๆตึกเก่าๆเพิ่น เพราะว่าตัวนี้เขาอนุรักษ์เนาะมันก็เลยได้มีงามๆก็บ่รื้อบ่ถอนบ่ทุบบ่ถิ่มเนาะ งามหลาย ให้พี่น้องได้เบิ่งคอย นี่คือในใจเอ่อในตัวเมืองเบอร์มิงแฮมนะพี่น้องเนาะ รถเมล์ นี่ในตัวเมืองเบอร์มิงแฮม ให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้เราติดไฟแดง ย่างก่อนพี่น้อง มีทุกคนนั่นทุกเชื้อชาติเนาะ เห็นบ่งาม มีคนทุกเชื้อชาติมาอยู่ในเมืองนี้พี่น้องหลายที่สุดคือเมืองนี้แหละทุกเชื้อชาตินะเฮาก็สิว่าผู้นั้นบ่นี้บ่ได้เพราะว่าเฮาก็เป็นคนส่วน หนึ่งของ
Oh, there's the display here. I'll show you the display.
เฮาก็เป็นส่วนหนึ่งของต่างชาติมาอยู่บ้านเขาเฮาก็สิไปบอกว่าโอ้ยชาตินั้นชาตินี้บ่ได้ เพราะเฮาก็มีส่วนเป็น คนคนหนึ่งเป็นคนต่างชาติมาอยู่บ้านเมืองเขา นะ ทุกคนก็อยากมีอนาคตดีๆทุกคนก็อยากมีชีวิตดีๆก็ต้องมาอยู่เนาะ ต้องมาหาทางนาเนาะ นี่แหละพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะคะ ความสวยงาม พี่น้องได้เบิ่ง พี่ใหญ่พายางย่างไปผับ คนกำลังลื่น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 กันไป
There's a display up there.
อ๋อ โอเค we go there.
There, then we go to lunchtime.
Yeah. นี่พี่น้อง What's that? What that one?
It's just a, just a, just a thing.
พี่น้องมาเบิ่งก็ประดับประดา อันนางนานาโบสถ์ได้พี่น้องเห็นบ่ มองนาโบสถ์ใจกลางเมืองของเบอร์มิงแฮมแล้วพี่น้องเห็นบ่ โบสถ์นี่รู้สึกจะว่าค่อยให้พี่น้องได้เห็นแล้วเนาะนี่ โบสถ์นี่โตใจกลางเมืองเบอร์มิงแฮมเลย นะเพิ่นประดับประดามองนี่ น้องเห็นบ่ พี่น้องได้เบิ่ง ดอกก็จังดอกอันนั้นพี่น้องก็จังดอกงอนไก่บ้านเฮาเนาะเบิ่งไกลๆเบิ่งดู ดอกงอนไก่บ้านเฮานะบ้านเฮาก็จะเป็นสีแดงเนาะ นี่มันสีสีสมเหลืองๆสมๆงาม น้องเห็นบ่ ขอยว่านั่นนานี่มันดอกไม้มันหลายบ้านเมืองนี่นานดอกไม้มันหลายหลายๆข่อยสะออนได้ดอกไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นรูปปั้น อันนี้ไว้ศาลอันนี้ไว้ สัญลักษณ์ของ กีฬาก็มันเบลเนาะมันนี่มองนี่ ตัวนั้นตัวนุ่งัวนะกูกระทิงนะ พี่น้องเห็นปะ งามจ้ะมีแต่หมองงามๆเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบๆจักหน่อย ว่าเป็นเป็นจังได เป็นตกแต่งสวนเนาะ สวนงามขนาดเลย อยากพี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน น้องเห็นบ่ อุ้ยดอกไม้นี่ดอกงามขนาดเลย น้องเห็นบ่ นี่นะงามค่ะ ข่อยละมัก เห็นแต่ดอกไม้ก็สะออน อืม เพิ่นตกแต่งไว้ให้ สัญลักษณ์ของกีฬาคอมมอนเวลท์ ผู้ใดมาก็มาถ่ายรูปคนมาหลายหลาย คนก็มาถ่ายรูปหลาย ข่อยก็มุดมาทางในพอได้ถ่ายเอา นี่เป็นน้องมันนี่เขาก็แลนเนาะ นี่รูปคนแลน อืม รูปคนแลน น้องเห็นบ่ ยามอ้อมๆนี่ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันมันหลาย มันได้เบิ่งอ้อมๆนี่ ประดับประดา อันนี้คือจังต้นนั่น ดอก อ่าพุทธอะไรนะบ้านบ้านเฮาเอิ้นนั่น พุทธรักษาเหรอ คือจังต้นดอกพุทธรักษาบ้านเราพุทธรักษาปะ นั่นน่ะ พี่น้องนั่นมันเป็นดอกก็คือเขาว่ามันอันเดียวกันนั่นแหละนี่ นี่ แต่ว่าท่านได้เป็นดอกนะนั่นน่ะอันเป็นดอกแล้วนะก็ว่าแม่นอันเดียวกันนั่นแหละ เนาะที่บ้านเฮาอันพวกอันรัฐบาลมันปลูกนำถนนหนทางอะเนาะ ว่าอันเดียวกันนั่นแหละนี่ นั่นน่ะก็ว่าอันเดียวกันนั่นแหละ ใช่นั่นแหละเออเพิ่นเอามาปลูกนี่งามงาม เนาะ มันงามดี ดอกพุทธรักษาที่บ้านเฮาก็ปลูกนำถนนหนทางเนาะ เนาะอันนี้เชิดเนาะโบสถ์เพิ่น โบสถ์เพิ่นงามงาม ใจกลางตัวเมืองเบอร์มิงแฮมเลย นี่แหละโบสถ์ แล้วเบิ่งพี่น้องจะว่าจังใดคนก็บ่ได้ย้านได้เขานั่งทั้งหลุมฝังศพต้องมองแต่แมงอยู่ เขานั่งทั้งหลุมฝังศพมันนะ นั่งเล่นต้องมองแต่แมงอยู่นั่นนะเขาบ่ได้ว่าย้านเด้อ พี่น้องเห็นบ่ เขาก็นั่งเล่นทั้งเทิงนะ โอ้ยจังซี่พี่น้องเห็นรูปในเพิ่นเนาะ เป็นรูปวาดเป็นงามงามพี่น้อง รูปวาดเพิ่น เฮ็ดได้งามงามก็จะหันมาเบิ่งทั้งพี่ ทั้งพี่จะเป็นรูปอันอาหารพี่น้องบ่ ร้านอาหาร โอ้ เห็นแล้วงาม เห็นเอ่ยเป็นนางต้องมองอยู่ผู้เดียว เอ่ยเป็นนางกินโค้ก เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งต้องพูดมันหนาหนายานนะแต่มันก็เป็นความที่อลังการนะพี่น้องพี่น้องอันนี้คือภาพรวมๆในผับเนาะอันนี้คือภาพรวมๆในผับที่ว่ามีแต่หม่องสวยๆนะพี่น้องอันนี้คือเป็น ผับใส่ตันอันผับสันใต้ดินนะพี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะว่า เป็นจังไดเนาะอันนี้ดอกจริงหรือดอกปลอม โอ้ดอกปลอมนึกว่าดอกจริง พี่น้องเห็นบ่งามบ่ เบิ่งทั้งนึง ทั้งเทิงพี่น้องเป็นรูปวาดเป็นเห็นงามนะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เพิ่นได้ดีนะพี่น้องดีดี เพิ่นได้ดี เดี๋ยวไปทางพวกก็จะพองูพี่น้องเห็นบ่งู หัวงูนะคะมีหัวงูด้วย อันนั้นเทิงอัน อันก็เอิ้นจังไดล่ะ เพดานเนาะเอิ้นเพดานเนาะ อันนี้ข้างล่าง อันนี้เพราะว่าผับนี่มันอยู่ชั้นใต้ดินนะพี่น้องอันนั้นรูปเป็นรูปอันเทิงอันเพดาน ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆมองนี้เนาะ หน่อยเบิ่งชัดๆมองนี้ นี่ก็โตผับเนาะผับชั้นใต้ดิน ผับกว้างนะพี่น้อง ผับกว้าง พี่น้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้เนาะนี่ หม้องร้านอาหารบ่หม้องโต๊ะกินข้าวเพิ่นเนาะ สไตล์ อียิปต์นะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสไตล์อัน อียิปต์เนาะ น้องบ่งามงามนะ เบิ่งเสาเพิ่นสมัยโรมันเนาะ เขาจะคิดวางสันตัวเนาะเฮ็ดงามแฮง ให้พี่น้องได้เบิ่งเขาจะพาพี่น้องเบิ่งหม้องนี้อีก พาพี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้ พี่น้องเบิ่ง อียิปต์นั่นแหละพี่น้องสมัยนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินนะพี่น้อง นี่อยู่ชั้นใต้ดินเนาะ เป็นชั้นใต้ดินเพิ่น นี่ นี่โต๊ะกินข้าวเนาะ งามแฮง ข้อยละเห็นแล้วเพิ่ม แบบมักนะแต่มันอยู่ชั้นใต้ดินบางคนก็บ่ค่อยเข้ามาเขาบ่ค่อยเขาค่อยรู้จักเขาก็บ่ค่อยมานอกจากคนที่ว่าเคยมาดูๆแล้วก็สิมาอีกมาแล้วมาอีกเพราะว่าเป็นต้น <laughs> เป็นต้นข้อยก็มาดูๆ ข้อยมัก พี่น้องออกไปแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเราอยู่ลึกขนาดใด ออกไปจากผับใต้ดินแล้วชั้นใต้ดินเนาะ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งก่อนเนี่ยขึ้นบันไดมาแล้ว พี่น้องขึ้นมาเบิ่ง ไม่รู้เป็นหยังแน่จังใดแน่ นี่ พี่น้องเบิ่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 ง เบิ่งผับเพิ่นอยู่ใต้ดิน ผับชั้นใต้ดิน นี่ ออกก่อนจ้าพี่น้องเฮาต้องย่างขึ้นบันไดอีกนะ นี่ อยู่เลิกนะ อยู่เลิกเลยแหละ อยู่เลิกเลยพี่น้องนี่มองประตูเขา ประตูเขาก็จะเป็นรูปจังสี่ เป็นรูปจังสี่ นะพี่น้อง จะเป็นรูปจังสี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง มันเป็นรูปลามกนะคะเป็นรูปอาร์ตจ้ะ นี่หายางกันมาอีก อยู่บักยางเลิกเลยพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเลิกขนาดใด เป็นชั้นใต้ดินจ้าพี่น้องเห็นบ่ อยู่พูนบน นั่นทางยางเขา ทางยางเขา เนาะ ไปค่ะไปกัน พี่น้องมาฮอดหมองนี่ก็สิแม่นเบิ่งรถอันนี้เนาะรถ รถปลาไหลทะเลนะคะ ใช่ใช่ใช่ปลาไหลไฟฟ้า เออบ่แม่นกิ้งกือปลาไหลไฟฟ้า พี่น้องเห็นบ่ ปลาไหลไฟฟ้าพี่ไม้เนาะ มันเหมือนปลาไหลไฟฟ้าเลย โอ้ยน้องไห้ให้ยังลูกละ ปลาไหลไฟฟ้าพี่น้องเห็นปะ เออปลาไหลไฟฟ้าพี่น้องเห็นปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้ะ หมดปลาไหลไฟฟ้า <laughs> ไปขุดลุดขุดลุดขุดลุดแล้วปลาไหลไฟฟ้าเพิ่น วูแฮมตันพุ่นน่ะ เพิ่นไปวูแฮมตันพุ่นน่ะ ไป มาอีกแล้วพี่น้องปลาไหลไฟฟ้าเพิ่นมาอีกแล้วจ้า ปลาไหลไฟฟ้า ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน สีสวยนะคะเมื่อกี้ไปเป็นสีอีกสีหนึ่งมาอีกสีหนึ่ง เร็วพร้อมนะพี่น้องปักลางเร็วเลยนะ คนก็เต็มอยู่ คนก็นั่งเต็มอยู่ ปลาไหลไฟฟ้าจ้า